จ้า ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ เจอเซียนใหม่มาใหม่เด้อพี่น้องเซียนมาทางอุบลพุ่นละ เข้าทุกงวดว่าซั่น เซียนอุบลของแท้ๆเนาะค่ะ เข้าทุกงวดตามลาวตามไทย มื้อนี้สิพาไปตามกันเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ จะได้โทรสัมภาษณ์เอาเนาะอยู่ไกลกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเซีย
เซียนอุบลครับ
นอุบลเนาะค่ะเนาะ ยินข่าวว่าเลขนี้แม่นตามลาวตามไทยนี่แม่น
ครับผม
เมื่องวดนี้อยากลองแบ่งปันเบิ่งเนาะจ้า
ครับ
เขามาจักงวดละค่ะรัฐบาลไทยเนี่ย
รัฐบาลไทยนี่เขามาละไอ้ ก็เฮ็ดแต่ว่าไอ้เบิ่งเขาอยู่สองงวดครับ
เป็นสูตรป่ะจ้า
เป็นหวยสูตรครับผม
ค่ะสองงวดติดงวดนี้ก็สิลองแบ่งปันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผมมันมีอยู่ไอ้หกหางครับ
อันสูตรนี่อันเคย มีอัน หลุดแน่บ่ค่ะ
มันไอ้ผมที่ผมเฮ็ดมากก็ บ่ค่อยหลุดเด้ครับ
เข้าตลอด
ครับผม
ได้บอกไผบ่เนาะค่ะนำบ้านหรือว่าอักไว้
ก็อักไปอยู่ครับยังทดลองว่าไอ้ผมก็เลยว่าสิเฮ็ดจังได๋น้อสิหาวิธีแนวใดเนาะผมก็เลยเบิ่งไอ้ช่องไอ้แม่เบิกทรัพย์นั่นนะครับ
ค่ะ
ก็เลยติดต่อมาครับผม
จ้าแบ่งปันกันได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ FC อยากคุยนำก็โทรหาเอา
ครับ
ค่ะคือ เป็นครั้งแรกนะคะที่ออกช่องเป็นแนวทางเด้อ FC มีเข้ามีหลุด งวดนี้เซียนอุบลจะล่องมาเดียวเลขเบิงว่าสิแม่นบ่เนาะค่ะเนาะครั้งแรกแต่ว่าที่ผ่านมาคือเข้าตลอด
ครับ ครับผม
บ่ได้ให้ไผแม่นบ่ค่ะ
ยังบ่เคยให้ไผครับ
โอ้ บ่ทันให้ไผมื้อนี้เฮ็ดสูตรไว้แล้วเหรอบ่ค่ะ
เฮ็ดไว้แล้วครับแม่เบิกทรัพย์ครับ
โอ้ เดี๋ยว
งวดไอ้ รัฐบาลไทยงวด16สิงหานี่แหละครับ
จ้าเอาเริ่มเลยเนาะค่ะเนาะมีตัวใดแน่
เลขอันมี สิมีเด่นไอ้หลัก10 1 1กับ2ครับ
เด่น 1กับ2หลักสิบบ่ค่ะ
ครับหลักหน่วยนี้มีหลัก6หลัก5หลัก0ครับ
หน่วยมี6มี5มี0หน่วยหลักมันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้เลขจับคู่นั้นได้16 15 10ครับ
16 15 10
ครับผม แล้วก็ไอ้26 25 20ครับ
26 25 20
ก็ นี่แหละครับจับคู่ได้หกหางทอนละครับแม่เบิกทรัพย์
16นี่เฮาปีนเป็น19ได้บ่กันไว้
กันไว้ครับกันไว้ก็ได้ครับเพราะ
เนาะกันมันปีนเนาะ
ว่ามัน
กับนี่เนาะ 29
แม่นครับ
กันปีน
ครับผม
บัดนี้สามตัวนี่บ่มีบ่ค่ะ
สามตัวนี้ ผม แต่ว่าไอ้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดร่องสามตัวบังครับ แต่ว่ามั่นใจแต่ไอ้เลขสองตัวอยู่ครับ
อ๋อ จ้ะ ค่ะคือหลักร้อยนี่ส่วนมากสิบ่ทันคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ครับผมก็ แต่ว่าไอ้
แต่มีไหม
ผมว่า หลักร้อยนี่ยังบ่ได้เฮ็ดครับ แต่ว่าที่สองตัวนี่รู้สึกว่าครับ
จ้ะ ค่ะเดี๋ยวกันรอบหน้าคือเดี๋ยว เขาเอิ้นโค้งสุดท้ายเนาะ
อันนี้ล่างหรือบน
ครับผมครับผม
หาหลักร้อยให้นำเด้อค่ะอันอยากได้สามตัวเพื่อมันแตก
ครับผม ครับ
อันนี้ล่างหรือบนครับผม
แต่
บนหรือล่างจ้า
อันนี้มันมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ครับ แต่ว่าไอ้ที่มั่นใจนี่ที่จับไว้มีอยู่สามหางครับ
ค่ะ
ก็ที่ว่องไว้ก็มี16ครับ
16
หนึ่ง
จ้า
แล้วก็15ครับผม
15
แล้วก็20ครับ
20
16 15 20ตัวเน้นเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะถือว่า FC โทรหาได้เนาะ
ครับผม
บัดนี้ยังหลักร้อยคือจะเป็นชุดสามตัวเนาะค่ะ
ครับผมแม่เบิกทรัพย์
ชุดสองตัวบนล่างเดี๋ยววงไปก่อนเน้น16แล้วเนาะค่ะ
เน้น16กับ15ครับ
16กับ15โอ้ยงวดที่แล้วเบิกทรัพย์ซื้อคักอยู่เด้15มาออก50
แต่ว่ากับ เบิ่งแล้วสองงวดมัน เข้านะครับ แต่ว่าผมจังว่าไอ้ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดน้อจังสิไอ้แบ่งปันแนวทางนี้ได้ผมก็เลยคิดไปคิดมาผมว่าก็เบิ่งช่อง แม่เบิกทรัพย์นี่แหละครับกับช่องของไอ้ปูโปผ้ารวยนะครับผมก็เลย
ค่ะ โอ้
โอ้ครับผม
ค่ะ
ติดต่อมาครับ
เอา บ่เป็นหยังค่ะกะแนวทางมีเข้ามีหลุด ก็คืออันนี้เป็นสูตรเนาะ
ครับผม
แล้วบัดนี้อัน
เป็นหวยสูตรครับ ถ้าแม่นหวยออกแล้วนี่ สิคำนวณได้เลยครับ
อ๋อ ยังสุดสามตัวสิเฮ็ดให้อยู่ได้เนาะค่ะสามตัว
ครับผมแม่เบิกทรัพย์เดี๋ยวขอเบิ่งสุดไอ้เลขหลักร้อยเดี๋ยวสิเอาโค้งสุดท้ายก็ได้ครับจังสิบอกครับ
จ้าได้ได้ สิโทรหาประมาณช่วงนี้เนาะจ้าจังว่าง
ครับผมแม่เบิกทรัพย์
เซียนอุบลคันแม่น FC อยากโทรหากะโทรได้เนาะเซียนเนาะ
ได้ครับแม่เบิกทรัพย์
จ้า แบ่งปัน FC ก็สิมีเบอร์โทรฝากเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเนาะจ้าเพราะว่าบางที่ FC อยากได้ด่วนเนาะ
ครับผม
เฮากะทายบ่ทันกะสิได้ให้ FC โทรหาเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ ก็เบิ่งตั้งแต่ไอ้ช่วงที่หวยออกผมก็คิดตั้งโดนได้ผมเสียจังไดน้อจังสิติดต่อแม่เบิกทรัพย์ได้ผมก็คิดแล้วคิดอีกได้ครับ
<laughs> จ้าพอดีมีเบอร์แม่ดวงเนาะ
ครับผมก็มีเบอร์แม่ดวงผมก็เลยติดต่อเพิ่นไปครับ
ค่ะคัน FC ทางบ้านอยากโทรมาออกช่องกะ โทรมาหรือว่า add ไลน์ก็ได้เนาะค่ะ 0928618214 แบ่งปันแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ สอบกะจังจัดบ่มักกะพานเนาะเซียนเนาะเฮาแบ่งปันหมู่ซื่อๆ
ครับ ครับ
คันมักจังตามเนาะมักอีหลีอีหลอจังตามก็ได้ก็ลองเบิ่งงวดแรกเนาะค่ะบ่มั่นใจก็เบิ่งไว้ซะก่อนเนาะ
ครับแม่ ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้เบิ่งงวดแรกนี่แหละครับเพราะว่าไอ้
เออ
ผมบ่เคยเปิดเผยว่าไอ้สิไปขอไอ้
โอ้ อักไว้ผู้เดียว
บอกตอนไหนครับ
<laughs>
ครับผม
ค่ะฝันดีบ่เนาะสุดนี่
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เด้ครับ
นั่นฝันจังได
ฝัน มันก็ฝันว่าได้กินได้อยากนี่นะครับ
แปลว่ามันสิเข้าเนาะ
ครับผม
จ้ะ เซียนอุบลครั้งแรกออกคลิปให้มันๆเด้อค่ะเด้อ
ครับแม่เบิกทรัพย์แต่ว่าไอ้งวดก่อนนั้นที่ผมเฮ็ดนั่น มันก็ได้50กับ52เลยได้ครับ
โอ้ทั้งบนทั้งล่างติค่ะ
แม่นแม่นครับจังว่าผมสิเฮ็ดจังไดน้อผมว่าผมก็เลยเบิ่ง
เฮ็ดจังไดก็อัน
แม่ดวงก็เลยมีเบอร์แม่ดวงก็เลยติดต่อมานะครับคันซั่นก็บ่กล้าสิโทรติดต่อมาครับผม
เออ เออ ที่แรกคิดหนักอยู่ว่าเฮ็ดจังใดจังสิแบ่งปันหมู่ได้เนาะ
แม่นครับผม
เออ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวสิโทรเอาชุดสามตัวงวดที่แล้วเข้าตัวใดก็ค่ะ
ไอ้ ทั้ง50กับ52ครับ
โอ้บนล่างนะคะ
ครับผมเพราะว่าไอ้ผมลองเบิ่งแล้วไอ้
ค่ะ
มันคือเขาแนวนี้ผมสิเฮ็ดแนวจังว่าผมได้ติดต่อไปทางไอ้แม่ดวงนั่นนะครับ
ค่ะเอาจังใดงวดนี้ก็ให้มันหมานเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่เบิกทรัพย์
ขอบคุณเซียน เป็นแนวทางให้ FC โทรเล่นนำเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับแม่เบิกทรัพย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ FC โอ้ย เบิกทรัพย์อาบน้ำเลี้ยวแล้ว มีสายด่วนจากอุบลค่ะ แคนแคนแม่นเพิ่นว่า เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลข มาฟังเลขเพิ่นนำกันโทรเข้ามาได้เด้อเพิ่นอยากบอก หันหาเบอร์บ่พอบ่ฮู้สิติดต่อทางใดเพิ่นว่าเบิ่งนำกัน งวดแรกเนาะค่ะก็โทรถามเพิ่นได้โทรเล่นนำเพิ่นได้เนาะสำหรับเซียนสูตรหรือว่าจังใดก็ได้ ค่ะ ให้โชคให้มานให้ปังปังร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแนวทางย้ำนะคะ มีความเสี่ยงทางส่องกับบ่ได้การันตีตัวเลขเด้อจ้าเด้อ